สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับก็มา ดูนะครับอ่านี่นะครับ มาสักการะองค์แม่ตะเคียนโสรภีกันนะครับ อ่ามาสักการะองค์แม่โสรภี กันนะครับก็ก่อนที่จะสักการะนะครับก็มาดูนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับตอนนี้นะครับก็เครื่องสักการะนะครับก็มี มีกระทะแล้วก็และของมีของอะไรบ้างครับก็มีกระถางธูปนะครับนี่นะครับเป็นกระถางธูปนะครับ ดอกไม้ดอกไม้ ที่ว่าพวงมาลัยดอกไม้นะครับเป็นทั้งดอกไม้สดและดอกไม้แห้งนะครับที่นำมาบูชานะครับ นะครับแล้วก็มีบายสีนะครับ มีบายสีนะครับมีมีบายสีด้วยนะครับ มีบายสีแล้วก็มีช้างนะครับ มีช้างหนึ่งคู่นะครับมีช้างหนึ่งคู่นะครับ ขออภัยนะครับ <laughs> นะครับผม นี่นะครับก็แล้วมีช้างหนึ่งคู่นะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่ามี ตะเกียงนะครับตะเกียงนะครับไว้จุด ตะเกียงน้ำมันนะครับนี่นะครับเป็นตะเกียงน้ำมันนะครับ แล้วก็มี พระคาถาด้วยนะครับมีพระคาถานี้ด้วยนะครับ คุณจันทรานะครับก็ นะครับนะครับขอบคุณนะครับส่งกำลังใจมาให้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้ครับแล้วก็มีคล้องด้วยนะครับมีคล้องนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับ นี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวแคป หน้าจอพระคาถาไว้ให้สักนิดหนึ่งนะครับ เอฟ ซี นะ แคปหน้าจอพระคาถาไว้ให้สักนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อ่า อืมเดี๋ยวผมไปดูนะครับว่ามีหรือเปล่านะครับนะเดี๋ยวผมไปดูให้นะครับ ก็ นี่นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ นี่ครับแคปหน้าจอเสร็จยังครับแคปหน้าจอเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะขออนุญาต นะครับ สักการะเลยนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวผมจะขอสักการะองค์ปู่นะครับ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวผมไปเอาธูปมาก่อนนะครับ เอฟ ซี นะครับ นะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะตอนนี้นะครับ อืมนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ นี่นะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่สักการะ แล้วองค์ปู่แล้วขอพรได้แล้วนะครับหรือบนเรียบร้อยแล้วนะครับก็ มานะครับเมื่อได้สำลิดผลแล้วนะครับก็เขาเรียกว่า มา นำของมาถวายนะครับเป็นชุดไทยนะครับนำชุดไทยมาถวายนะครับ นะครับขอพรเสร็จแล้วหรือบนบานศาลกล่าวนะครับได้ในสิ่งที่สมความปรารถนาสมความตั้งใจแล้วนะครับก็นำชุดมาถวายนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับ นี่นะครับแล้วนี่ก็คือบรรยากาศว่านี่นะครับแล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็ได้สักการะองค์ เอ่อ สักการะแม่โสรภีนะครับองค์แม่โสรภี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่แวะเวียนเข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณมากนะครับผม และด้านหลังนะครับก็เหมือนเดิมนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นลำคลองนะครับที่เชื่อมต่อกันนะครับ อ่า ไหลจากคลองห้วยบุงนะครับนะมา ผ่านหลังแม่โสรภี แม่แม่แม่ตะเคียนโสรภีนะครับหลังผ่านหลังองค์พระพรหมนะครับนี่นะครับผ่านหลังองค์พระพรหมนะครับแล้วก็ ผ่าน อองค์หลังองค์ปู่พระลาลิจิตนะครับนะครับผม ขอบคุณนะครับนี่นะครับ แล้วก็ นะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ นี่นะครับแล้วก็หลังผ่านหลังบ้านลุงนะครับอ่านะครับเป็นนี่นะครับเป็นคลองนะครับ เอฟ ซี ที่มีหญ้าบางอยู่นี่นะครับมันเป็นคลองนะครับ แล้วก็คลองจะผ่านหลังบ้านลุงหลังสวนคุณพอลลี่นะครับนะแล้วก็ ผ่านผ่านหลังองค์ปู่พระลาลิจิตนะครับแล้วก็ผ่านหลังพระพรหมนะครับนี่นะครับผ่านหลังพระพรหมนะครับแล้วก็ผ่านหลังแม่ แม่นางตะเคียนโสระพีด้วยนะครับ เอฟ ซี นะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับ นี่นะครับแล้วก็นี่นะครับก็คือบริเวณนี้นะครับนี่นะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับผม และนี่นะครับ และนี่นะครับก็เป็นคล้องนะครับคล้องชัยนะครับเวลา เขาเรียกว่าขอพรเสร็จแล้วก็มาตีของเอาเลิกเอาชัยนะครับตีของเอาเลิกเอาชัยนะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับนี่นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศบริเวณโดยรอบนะครับ เอฟ ซี นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม ในช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับที่แวะเวียนเข้ามาเป็นกำลังใจและแวะเวียนเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ นะครับผม และขอบคุณมากนะครับที่เข้ามานะครับ และ คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ